วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า ใครกัน ใครกันอยากจะมาหาคุณใจจะขาด เริ่มกันเลยนะคะ ใครกันที่ อยากจะมาหาคุณ ใจ จะขาด อุ๊ย ทำไมมีตำรวจด้วย คนที่ อยากจะ มาหาคุณใจจะขาด ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ยก็คือ คนรักของคุณ คนที่อยากจะมาหาคุณแบบ ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย คนรักของคุณ คนที่สอง แม่ของคุณ คนที่สามเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นตำรวจนะไม่เข้าใจ คนที่สี่เนี่ย เพื่อนที่อยากจะมา ขอยืมเงินคุณเพราะว่าเขาไม่มีเงินจะซื้อข้าวกิน คนที่อยากจะมาหาคุณใจจะขาดน่ะ เนี่ย คนแรกเลยอ่ะ คนรัก คนที่สองเนี่ยแม่ คนที่สามตำรวจ ตำรวจ คนที่สี่ คนที่จะมาขอยืมเงิน อ่ะ มาดูขยาย คนที่เขารักเราเนี่ย ใครกัน ใครเหรอ โรคจิตเปล่า คนโรคจิตมาแอบหลงรักหรือเปล่า คนที่เขาอยากจะแต่งงานกับคุณ คนที่เขาอยากจะแต่งงานกับคุณ แล้วตำรวจจะมาหาคุณทำไมอ่ะ จะมาจับคุณเหรอ คุณทำอะไรผิดกฎหมายหรือ ขาย ขายผงขาวหรือ คนคนนี้เนี่ย คือเอ๋ ขอพูดตามที่เรียนมานะ อันเนี้ยไพ่เมียน้อย อันเนี้ยผู้หญิงที่มีลูกแล้ว อันเนี้ยผู้ชายที่ไม่รู้จะไปทางไหน หงอ ผู้ชายคนนี้เขามีลูกมีเมียแล้วนะ เออ คนที่อยากจะมาหาคุณใจจะขาดร้อนๆเนี่ย คนที่อยากจะมาหาคุณใจจะขาดร้อนๆเนี่ย ผู้ชายคนนี้ เขาอ่ะมีลูกมีเมียแล้ว เนี่ย อันเนี้ยเมียน้อย อันเนี้ยมีลูกมีเมียแล้ว ผู้ชายคนเนี้ยเหมือนเขาอ่ะมีหลายบ้าน ตัวคุณเองอ่ะก็เคยเสียใจ ตัวคุณอ่ะเคยเสียใจ แล้วคุณอ่ะเคยบังคับเขาด้วยนะ คุณอ่ะเคยเสียใจที่เขาอ่ะไปแต่งกับคนอื่น แล้วคุณอ่ะก็เคยบังคับอ่ะให้เขาเนี่ย กลับมาอยู่กับคุณ ให้ทิ้งคนนี้แล้วกลับมาอยู่กับคุณ แต่ผู้ชายอ่ะก็ไม่ยอมก็ไปหลบหลังแม่ เหมือนคุณอ่ะ อันเนี้ยเป็นคุณอ่ะ พยายามบังคับ คุณผู้ชายอ่ะเขาไม่ใช่หุ่นกระบอก อันเนี้ยมันเป็นหุ่นกระบอกใช่ไหม เหมือนคุณอยากให้คนเอาดอกไม้มาให้เนี่ย คุณก็เอามือบังคับ เหมือนคุณน่ะ มีหัวใจรักให้เขานะ คุณจะเอาดอกไม้ไปสารภาพรักเขาอ่ะ แต่เขาก็อยู่กับเมียเขา คุณน่ะอยากจะบังคับให้เขาอ่ะ มอบใจให้คุณคนเดียว แต่เขาก็วิ่งไปหลบหลังแม่ <coughs> คุณก็เลยตัดสินใจอ่ะ เรียนต่อปริญญาโท เพื่อให้การศึกษาของคุณน่ะ สูง มากกว่าคู่แข่งทางความรัก เอาล่ะค่ะ มาดูกันต่อ คุณชอบที่ว่า มันเป็นรักต่างวัยด้วยนะ คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณห้าปีหกปี คุณกับเขาเจอกันเนี่ย เป็นเพราะกรรมนะ ตอนนี้คุณก็ มีบาดแผลในใจอ่ะ ซึ่งมันก็ ยัง ไม่หาย เขาก็ยังแทงข้างหลังคุณอยู่ แทงข้างหลังแต่ทะลุถึงหัวใจ มันก็แปลกนะ ถึงคุณน่ะจะโกรธเขามาก แต่คุณก็ เนี่ย คุณก็อยากจะคืนดีกับเขา เพราะคุณรักเขามาก แปลกนะ ฉันถูกทำร้ายหัวใจ ก็ฉันถูกทำร้ายหัวใจอ่ะ ฉันอยากจะแต่งงานกับเธออ่ะ แต่เธอก็ ถีบฉันตกกระไดหน้าคว่ำเลย เหมือนคุณน่ะ เสียความมั่นใจไปเยอะ แต่ตอนนี้คุณเริ่มเปิดใจแล้ว เพราะว่าคุณตั้งใจแล้วว่าคุณน่ะ จะคบกับคนใหม่ คุณก็ไปไหว้ขอพระพิฆเนศ ไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฉันต้องการรักครั้งใหม่ ฉันต้องการ ทะเบียนสมรสเหรอ เออ ดี จบค่ะ มาดูกันต่อนะคะ อ่า ตำรวจมาหาคุณ มี อ่า สันติบาลจะมาสัมภาษณ์คุณ คดีอะไรเหรอ มีตำรวจจะมาสัมภาษณ์คุณว่า <laughs> มีคนพยายามจะมาสัมภาษณ์คุณน่ะ หรืออาจจะเป็นสายลับนักสืบอะว่าคุณน่ะไปจ้างหมอผีที่ไหนมาเล่นของเหรอ อะไรแบบเนี้ย เนี่ย ผัวเมียทะเลาะกัน แล้วก็ อีกคนนึงอ้วน อีกคนนึงผอม แล้วก็ มีตำรวจอยากจะมาคุยกับคุณน่ะ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอ่ะ อาจจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ อ่า คดีหมิ่นประมาท หรือคดีการอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน มีตำรวจอยากจะมาคุยกับคุณน่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาคุยอะไร ก็ไม่รู้เขาจะมาคุยเรื่องอะไรนะ แต่เขาอยากจะมาคุยกับคุณเกี่ยวกับที่คุณน่ะ เนี่ยมีปัญหากับคนรักแล้วคุณคืนดีกัน คุณโดนคนรักทรยศนอกใจ เขาอยากจะรู้ว่า คุณไปจ้างหมอผีที่ไหน เนี่ยคุณไปจ้างหมอผีที่ไหน ถึงได้เก่งขนาดนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ มี มีตำรวจคนนึงอยากจะถามว่า อาจารย์คนนี้เป็นใครเหรอ เขาจะจ้างหน่อย ให้มาจุดไฟรัก ให้ถ่านไฟเก่ามันลุก มันไม่รู้อ่ะ คนนี้เขาอาจจะเป็นญาติคุณเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็น เอ่อ ตุ๊ดกระเทยทอมเกย์ดี้เลสเบี้ยน คนคนนี้อาจจะเป็นเกย์ ที่หลงรักผู้ชายก็ได้ อันเนี้ยเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ม่ายนะ มีแม่ม่ายอ่ะอยากจะคุยกับคุณ เออ แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยอยากจะยืมตังค์ มีคนอยากจะ คุณคงจะรวยมากเลยเนาะ ถึงได้มีแบบ คุณคงจะรวยมากอ่ะ ถึงได้มีคนอยากจะ ขอยืมเงินคุณ ซึ่งแน่นอนเลยว่า เมื่อคุณให้เขายืมเขาจะไม่คืน ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย เขาจะทรยศ เขาจะไม่คืน เขาจะเอาเงินไปไปเที่ยวทะเล มีแม่ม่ายอยากจะคุยกับคุณด้วยนะ มีแม่ม่ายคนหนึ่งอะอยากจะคุยกับคุณ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรแต่เขาแบบมาไม่ค่อย เอาปัญหามาให้หรือไม่ก็มาไม่ดีอ่ะ มีแม่ม่ายคนหนึ่ง อยากจะคุยกับคุณ ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง ชายหญิง เขาอาจจะเอาปัญหามาให้คุณหรือไม่ก็ทำให้คุณต้องเครียด หรืออาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณเดือดร้อนก็ได้นะ หรือเขาอาจจะเอาปืนมายิงคุณก็ได้นะ หรือเขาอาจจะมาคุยกับคุณน่ะในเรื่องที่ คุณอาจจะไปโกงเงินเขามาไม่แบ่งเงินให้เขาอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เอ่อ ก็แค่นี้ละกันขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ